เฮ้ย
ครับ
ดูดิมา
กระเป๋าสองเก้า
เลยนะเอาโดนแน่โดนแน่
อะไรครับ
นู่นหน้าเต็มหน้าสภาเลยนะมารอซื้อเรื่องแต่มันเฮดมาล่ะ
โอ้ไม่มีอะครับผมไม่ได้ทำอะไร
เนี่ยดูดิดูดิดูดิ
เขามาลองเอารถกันหรือเปล่าครับ
รออะไรเยอะขนาดนี้รอแข่งแข่งกิจกรรมอะไรป่ะเนี่ย
อ๋อกิจกรรมเหรอ
ไม่มีวันนี้ไม่มี ไปถาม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 
เขารอ เขารอรถครับใช่ไหม
ที่เล่นมิดใช่ครับจำได้ว่าเฟดวางบิงโอ้โหของจริง เฟดวางบิงและเก็บอันนี้ช็อตระดับโลกเลยนะช็อตนี้
ครับอันนี้แก๊งอะไรอะครับเนี่ย
เจ็ดแหลม
ขึ้นแก๊ง ATHENA ครับ
โอ้โหพี่ต้าแก๊งรุ่นใหญ่ไม่เอาพี่
โดนแน่
แก๊งรุ่นใหญ่ เอาดีเขาพี่มี ATHENA ที่นี่ด้วยเหรอ
เออ
โอ้โห ฮัลโหลครับอันนี้ใครใครเป็นหัวแก๊ง ATHENA เหรอครับ
นี่ไงนี่ไงแต่นี่ไง
วิ่งมาแล้วนะพี่
ครับสวัสดีครับ
ตะวันเนี่ย
สวัสดีครับอันนี้อ๋อเป็นเป็นหัวแก๊ง ATHENA เหรอครับ
ใช่ครับใช่
โห ไอ้บ้านบ้านแถวแถวปั๊ม ATHENA ผมขอยืมใช้กันนะครับตอนนี้ผมใช้อยู่
โอ้โห
<laughs>
ผมผมผมไม่อยากมีบ้านนะครับตอนนี้ผม ตามแรงก่อนก็ได้ครับ
อ๋อครับ อันนี้ขึ้นแก๊งเหรอครับ
ฝาก ฝากตัวด้วยนะครับใช่ใช่ครับ
ได้ ได้ครับฝากได้ครับฝากฝากกับพี่ต้าดีกว่าพี่ต้าเขาฝากพี่ต้าได้พี่ต้าเขา
โอ้ไม่ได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 ้เลย
<laughs>
เขาเผื่อเขาแก๊งใหม่ๆเขาอบอบอบกอดได้อยู่ครับอุ่นๆไหมล่ะขาดขาด
ไม่ได้ มันมันอบกอดได้แต่ต้องไม่ใช่แก๊งที่รู้จักขนาดนี้ ข้อข้อข้อซวยของพวกมันคือด้วยความรู้จักมันมันจะไม่ได้เลยเด็ก
ครับแต่เล่นพี่ผมผมรู้อยู่
ใช่ใช่ เออมันยิ่งยิ่งมันยิ่งยิ่งใกล้
สู้ๆครับ
ครับผมครับ
ชิดมันยิ่งมันยิ่งยากอ่ะ ต้องต้องเดินเอา
โหโดนหนักนะผมบอกให้นะถ้ายิ่งเป็น ATHENA นี่โดนหนักนะถ้าพี่ต้าเป็นพาพาด้วย
ต้องเดินต้องโดนเอา
แต่ไม่เกี่ยวเลยครับอันนี้
นะครับสู้ๆครับเอางี้
มีของให้ยืมมีของให้ใช้มีเงินให้กู้ว่าไป
ผม อ่าจะ อ่าถูกถูกมีครับอยากได้อะไรก็สะกิดมานะครับ และยิ่งเป็นปืนก็สะกิดได้นะครับ
ได้เลยครับ โอ้ ได้ครับเดี๋ยวติดต่อ
ไอ้หายากนะ internally คนจำช็อตเฟดวางบิงของชิตวันได้เนี่ย ถือว่ามึงแก่พอสมควรเลยนะ internally
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับเธอ
เฮ้ยยังไม่เที่ยงคืนรีบไปไหนอ่ะ
Sleeping in my room ฮะ
โอ้ เอ็ม อาร์ อาร์ แน่ทันด้วย เอ็ม อาร์
ขอสภาหนึ่งคนครับพี่
ซอสเชิญเชิญหน่อย
ได้ค่ะพี่ชาย เขากลัวหนูปะวะ
นี่ไงนี่ไงคนนี้ไงแซน
พี่ตาครับสภาคนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหมพี่
โอ้โห
นี่ไงคนนี้คือแซนครับ
จบแล้ว
คนนี้คือชิตะวันครับ
หมายหัวเช็คชื่อ
ใครใครครับเนี่ยพี่พี่ตาคนนี้คือใครครับเนี่ย
เป็นสภาที่สวยที่สุดในสภาแล้วครับ
แต่ว่าแต่ว่าเขาเขามีคนที่แอบแอบในใจอยู่
สภาชื่ออะไรครับอันนี้
แซนแซนถ้าแซนช่วยเขาได้เขาก็จะโอเคอยู่
เอาเอาเอาชื่อเขามาก่อนครับพี่อันเนี้ย
เออว่าเขาเอาเอ่ยไม่ได้อะดิเพราะเขาอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเราอะดิ
ว้าวพี่ก็
เออ เขาเป็นคนในตระกูลลิถังด้วย
โสดโสดน้ำหนูโสด
พูดยากอ่ะเหนื่อยใจเหมือนกันอะ
ช่วยทำคนขึ้นแก๊งหน่อยครับผม
ไม่ช่วยครับ
ไอายุพินมาช่วยก่อนเดี๋ยวค่อยไปนอน
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
คนนี้เหรอ คนที่ถือตุ๊กตาหมีเนี่ยเหรอ
ครับ
โอเค
คนนู้นคนนู้นครับ
พอไหมจ๊ะ
อ้าว
ไอช่วยทำขึ้นแก๊งหน่อยไป
แบ่งเป็นสามแถวได้เลยนะครับ ต่อกับน้องสภาได้เลยครับ ทุกคนจะได้ไว
เมืองเปิดใหม่ไม่เท่าไหร่แล้วด้วยความที่เมืองเราเป็นแบบเป็นเป็นเป็น official อ่ะ
อยู่ตรงนู่นอ่ะใครยังไม่ได้บัตรจากดอย
มัน
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเลยทำให้เราขยับยาก
ก่อนแป๊บนึง
ขยับยากไม่ไม่เหมือน ไม่เหมือนเอาพูดตรงอ่ะไม่เหมือนเมืองที่เขาแบบเปิดแล้วก็ลงรถลงเลยได้เนาะมันก็ยังได้เห็น บี เอ็ม ได้เห็นอะไรแบบเท่ๆอ่ะ
ปิวเลยน่าจะเมียเขาใช่ไหมน่ะ
พี่
ใช่
พี่สามแปดอะไร
เอ้ย อันอันนี้หัวแก๊งใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ไอยุพินไปช่วยแถวนึงไปเฮ้ยเหม็นเหม็นกลิ่นแชมป์ว่ะถ้ามันยืนแอคแบบ
มีอีกคนนึงไหม
เออมีอาการอ่ะ ยืนแอคมีอาการอ่ะ
ตัวบัตรนะคะ
เออแบบผมผมก็เข้าใจเว้ยน่าสงสารมาก STAR TOWN น่าสงสารจริงๆนะ น่าสงสารอะทั้ง ทั้งแอดมินทั้งหน่วยงานทั้ง
พี่ต้าขอรางวัล
ตัวเมืองทั้ง โดนัทเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ขีดจำกัดมันเยอะไปหมดเลย
ชื่อ แก๊งอะไรเหรอครับพี่ชาย
ATENA ครับ
ตัวย่ออะไรครับ
ATN ครับ
เอ ที เอ็ม
อืมแก๊งอะไร
ครับ N ครับ
อ๋อ
นี่แก๊ง ATHENA กับ แต่ว่าไอเชอร์คนนี้แบบเฮ้ยกอดอกทำไมอ่ะแชมป์แล้วกอดอกเหรอ
พี่ต้าขอรางวัลหนะครับ
มึงแชมป์มึงได้รางวัลเงินที่นู่นมึงแบ่งกูมั่งดิตีปืนหน่อย
งั้นพี่ให้ที่นี่ให้หนู
เฮ้ย
สลับกัน
เอ ที เอ็ม
ครับมาเดี๋ยวแถวที่อยู่
เดี๋ยวทักข้อความมาเบอร์หกแปดศูนย์ห้าครับ
จริงหนูยกให้หมดเลย
เขียนชื่อแก๊งเขียนว่าขึ้นแก๊ง
แลกกับที่เนี่ย
มึงเก็บไม่เก็บแฟชั่นให้กูเลยกูทักไปหาไอ้เฟย์
ขอชาร์จสีครับ
ไอเฟย์บอกลืมเก็บ
เก็บแล้วไม่มีใครให้
เก็บแล้วไม่มีใครให้
อะไรอีกนะครับ
คืออะไรอ่ะ
ไม่เช็คชื่อค่ะพี่ต้าต้องทวงเอง
ชาร์จสี
อืม แต่สีไหนขาว
สภา
ฮัลโหลพี่ต้าคะเขามารับรถอ่ะอ่า
พี่ต้าสวัสดีครับ
อาอาเหรออ่า
ใช่ครับ
รับรถ
เดี๋ยวเราสเต็งสเต็งเดี๋ยวพี่แป๊บพี่เลือกสเต็งก่อน
ครับ ผมหิวรถจัดเลยพี่
เลือกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับพี่ รอมานานแสนนาน อันนี้แก๊งลงใหม่เหรอครับพี่ต้า
ใช่ครับผม
อ่ะโป๊กเรียกแต่งกันรอสักครู่นะครับ ก็แก๊ง ATHENA ครับ ATHENA ATHENA
อ๋อ น่าน่าจะมีแซนหวานป่ะครับ ตรงนี้
ไหนอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะไอแซน
ครับพี่
เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยเนี่ย
อุ้ยอุ้ยสวัสดีครับ
ขึ้นสีดำนะบอส
ใช่เหรอได้ใช้ได้พี่
เดินแรงเลยสัตว์
หยอกหยอกเดี๋ยวแก๊งที่แตกไม่เอาดีกว่า
มาใครจะไปทำอะไรอย่างนั้นล่ะพี่แซนถูกไหมล่ะ
โอ้ย
ไม่แต่มีกล่องติวขายนะ
ขออนุญาตคนตัวนะคะ
เอ้ย ได้กล่องเหรอ
ATHENA ATHENA
มีแต่กล่อง
บัตรเข้าแก๊งอยู่ที่ใครคะ
ตัวเองลืมชาร์จสีเขาหรือเปล่า
ไม่ลืมครับไม่ลืม
เรียบร้อยค่ะมาเดี๋ยวเราเดินออกไปได้เลย
น้ำตาล
พี่แซนบัตรเข้าแก๊งอ่ะพี่
เออนี่นี่เอาจากคนนี้
เขาน่าจะไปขอเข้าบัตรแก๊งครับน่าจะไปขอบัตรแก๊ง
โอเคค่ะขออนุญาตสบายนะคะขอบัตรเข้าแก๊งหน่อยค่ะ
จ่อย จ่อย
ครับขออนุญาตค้นตัวนะคะ
มันมีอะไร
ต้องเอาบัตรสร้างแก๊งให้พี่แซนปะ
พี่แซนต้องเอาที่ใครนะพี่
นี่นี่เอาจากด็อกดอยอะ คนนี้
อยู่ที่หนู
พี่บังบอกไม่ต้องก็ได้เพราะว่าเป็นแก๊งใหม่
สามห้าหนึ่งครับ
เอาแฟนเขาเขาบอกว่าแก๊งใหม่ไม่ต้องก็ไม่ต้องก็ได้
สามห้าหนึ่งครับสาม
ไม่ต้องไม่ต้องเลยนะพี่
บัตรเข้าแก๊งอ่ะ
ไม่ต้องเหรอ
แก๊งใหม่เขาบอกไม่ต้องพี่ไม่รู้กฎ
เอาอะไรเอาบัตรเหรอ
เดี๋ยวต้องเอามาคืนทีหลังพี่พี่ตาแบบว่าให้เขาพร้อมมาแล้วให้เขาฟาร์มมาคืน
โอเค
ได้
แต่ถ้าคนมีก็หยิบได้เลย
โอ้ถ้าเขามีก็หยิบไปเลยถ้างั้นอ่ะ หามาจ่ายเลยเหรอขี้เกียจไปติดขี้เกียจจำอ่ะ
คนตัวครับ
เรียบร้อยค่ะ
ของพี่เอาบัตรเข้าเข้าแก๊งใช่ไหมไม่ใช่บัตรสร้างใช่ไหม
บัตรสี
นี่ของผมต้องส่งอะไรอีกไหมครับ
สีชมพูครับบัตรเข้าแก๊ง
พี่พี่
แล้วก็เดี๋ยวทุกคน
นี่หลังหลังบ้านเขาโอเคหมดเลยครับโอเคหมดเลย
เปลี่ยน
ถ้าเผื่อเราทำแล้วมันออกมาดีเขาโอเคหมดเลย
ครับจินจูว่าไง
อายุพินหลับปะเนี่ย
พี่กิ๊บอันนั้นให้พี่แซนนะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
หลับหรือเปล่า
บัตรสร้าง
ไม่เอาง่วงแล้ว
เสียงเบาอีกแล้ว
เอ่อ
ไม่ง่วง
ได้ได้
แล้วทำเข้าแก๊งเขาหรือยังง่วงแล้วเนี่ย
ทำแล้วค่ะ
สองหนึ่งสาม
โอเค
ได้ครับโอเค
สองหนึ่งสาม
เนี่ยแซนมีอะไรก็ปรึกษาพี่สองคนนี้ได้เนี่ยคนนี้ชื่อพี่ยุพินคนนี้ชื่อพี่ซอส
อันนี้มีบัตรบัตรสีทองเข้า
อ่านี่พี่ยุพิน
เอ่ยเดี๋ยวหนูไปเก็บในรถ
เรียกป้าก็ได้
น่ารักจัง
ป้ายูพิน
เข้าแล้วครับเข้าแล้ว
เออ
ครับคนต่อไปเลย
โอเค
ใครอะคนตัวครับ
อ๋อคนนี้ที่พี่ส่งวาร์ปให้หนูใช่ไหม
อุ้ยดูวาร์ปด้วยเหรอ
เอาใครวาร์ปผมเหรอ
ก็พี่ส่งวาร์ปมาให้หนูดูอ่ะคนเนี้ย
เออ
ใครใครส่งวาร์ปครับเนี่ยนี่ลูกล้ำนะครับ ส่งวาร์ปผมอะ
เปล่าครับ ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นอะไรเลยครับ ไม่มีเลย วันนี้มาเข้ากี่คนอ่ะสรุปทั้งหมดกี่คนอ่ะเขาจะต้องติดบัตรให้เรากี่ใบ
เรียบร้อยครับที่หนูมีบัตรที่หนูมีบัตรที่หนูมีบัตร
เหมือนเขาจะตีมาครบนะ
ตีมาครบเหรออ๋อดึงมาหมดแล้วใช่ปะ
เพราะว่าบางทีคนตัวบางคนถือเจ็ดถือแปดใบอ่ะ
ของหลอดมีที่มีของมีที่หลอดมีสี่ใบ
ของที่เรามีสี่
ให้อะไรพี่อะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่มีเลย
คุณสมใสเหรออ่านว่าอะไรวะ
เลย
ทำไมหัวแก๊งไม่มี
โอเคเรื่องบัตรประกันเดี๋ยวผมจะโน้ตไว้นะราคาบัตรประกันเนาะ
ต้องมีอะไรด้วยเหรอครับ
เอาเรามีอะไรบ้างครับนี่
เอามันต้องใช้อะไรมากครับหัวแก๊ง
หัวแกงใช้ใจอย่างเดียวก็พอ
ใช้ความเป็นผู้นำก็พอไหม
อาวุธมีหรือยังครับ
ไม่มีครับ
สมชาย
เข้ามาเลยครับเนี่ย
เราเราไม่ได้ให้เขาส่งหัวแก๊งส่งชื่อเขียวเหรอ
สภามีอะไรหนับหนุนไหมครับเนี่ยอันเนี้ย
อ๋ออ๋อสวัสดิการก็แก๊บก็แก๊บมามามอบสวัสดิการลดโลให้หน่อย
ฮัลโหลคุณจอน
ลุกปิ๊กเหรอครับอันนี้
ครับว่าไง
เราส่ง
ปุ๊กปิ๊กคนละครึ่งคัน
ชื่อเขียวเหรอ
ไม่อะไรนะ
โอ้
ชื่อเขียวชื่อเขียว
ต้องนั่งสองคน
เสียงเองเบา
ทำทำอยู่นะรถเขาจะรับไอ้นี่ใช่ไหมห้าร้อยโลหรือสองร้อยโล
อีกแล้ว
เออเอามันมามาตรงนี้ก่อนมาถามเขาก่อนก็ได้ว่าจะเอาไงตัวเองแล้วก็ขอคนที่เป็น
ครับขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
รายชื่อเขียวสองคนนะคะเป็นเหมือนรองอะ
อ่านี่ครับ นี่นี่นี่
คนไหน
สองครับสอง
เองไปเข้าโปรแกรมหรืออะไรหรือเปล่าแล้วที่มันไปลดระดับเสียงไมค์เองหรือเปล่า
พี่แซนครับพี่แซน
อืม
อ่านี่
ไม่ได้
คนนี้คนคนเสื้อขาว
เออมันมันมันเหมือนเดิมอีกแล้วอะ
เออยกยกมือให้หน่อยครับ คนที่จะเป็นชื่อเขี
เบาอะ
ยกมือยกมือให้สภาหน่อย
เชื่อเชื่อเชื่อเป็นชื่อชื่อเขียวอีกคน
กับน้องผู้หญิงอาหมวย
เดี๋ยวพี่ค่อย
จีบขาวอ่ะได้
ค่อยไปเติม
สภา
มันหายบางไว้ยัง
ครับ
ฟังรู้เรื่อง
อันนี้
แต่ว่ามันเบา
ถอดค่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมแจ้ง
ต้องซื้อที่ร้าน
แจ้งก่อนนะครับ ก็คือรถณตอนเนี้ยมันจะมีสวัสดิการก็คือสองร้อยโลหกคัน
ได้
สองร้อยโล
กินได้มั้ง
หกคันครับหกคันสองร้อยโล
ต้องลอง
หกคัน
กินดูก่อน
ติดแก๊ง ก็คือในกรณียุบแก๊งอันเนี้ยเราต้องเอารถมาคืนครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีในเรื่องของ
สวัสดิการลองฟัง
ห้าร้อยโลสามสิบห้าร้อยโลครับสามสิบวันสามคันครับ
แต่สองร้อยโลนี่ก็คืออยู่กับแก๊งไปตลอด
ใช่ครับอยู่กับ
ไอเชอร์มึงคุยรู้เรื่องไม่คุยแทนมันน่ะ
ซื้อซื้อขายรถหนะครับ
ก็ฮานพูดอยู่หนูฟังอยู่ค่ะ
ใช่ครับ
ฮัลโหลได้ยิน
นะครับ ก็คือติดแก๊งเลย ในกรณียุบแก๊งก็คือเอามาคืนก็คือวอลวนเวียนใช้ภายในแก๊งได้เลยครับหกคันสองร้อยโล
ฮัลโหลครับสภาขอ
ครับ แล้วก็จะมีสามร้อยโลครับ เอ้ยห้าร้อยโล
อีกแล้วก็เห็นตอบได้ตลอดแล้วก็ปล่อยโซ
สามคันครับ
จีบสาวไหนอ่ะ
ใช่ห้าร้อยโลสามสิบวันนะสามคัน แล้วก็จะมีวิชั่นครับณตอนนี้ครับเป็นวิชั่นอ่าหนึ่งคันสิบห้าวันครับ
ได้ยินครับได้ยิน
ครับผม
ครับ แต่ณตอนนี้ที่สภาจะให้เราไปได้ก็คือเป็นในเรื่องของห้าร้อยโลครับสามคันวิชั่นหนึ่งคัน แต่แล้วก็ส่วนอีกหกร้อยโลเดี๋ยวสภาต้องตามเรามาอีกทีหนึ่งเพราะว่าณส่วนเนี้ยสภาอ๋อรถสองร้อยโลที่สภาถือเนาะมันหมดแล้ว ต้องติดต่อขอจากนายกก่อน เดี๋ยวเราจะเรียกอ่าตาเอ่อเดี๋ยวสภาจะตามเรามาอีกทีหนึ่งในเรื่องของสองร้อยโลห้าได้ห้าได้มาแล้วนะ
เป็นชื่อเขียวเลยนะ
ได้ครับ
โอเคไหมเอาเราอยู่สักประมาณ
ได้ได้
สองคนไหนพี่
อ่า
บาวเลอร์ครับบาวเลอร์
หมายถึงวันไหน
ไอ้บางในตู้มีบัตรฟาร์มอะใครมาขึ้นแก๊งใหม่ได้ไหมวิ่งไปเช็คก่อนเหมือนไม่มีจะได้บอกนายก
โมจิทำอ่ะ เดี๋ยวให้น้อง
หนูหนูหนู
รีมาร์กไว้ปะ
หกแปดเจ็ดหกแปดครับทักมาทั้งคู่เลยนะครับว่าอ่านรับรถสองร้อยโลครับ
หนู หนูบอก โมจิ
เดี๋ยวพอผมได้
อ่าสามสิบใบนะครับ
สองร้อยโลเดี๋ยวผม
สามสิบใบ
ตามเราไป
ซิลเวอร์เนาะ
ทักทักทักตามเราไป
กินไอ้เนี่ยผัดกะเพราอ่ะ ใส่หน่อไม้อ่ะหน่อไม้
ก็แก๊ปให้สองคนนี้เขาเป็นชื่อเขียวแล้วพอดีโมจิทำข้าวแก๊งอ่ะให้น้องมันวงเล็บไปปะ
แล้วก็ลงใหม่ว่า
ใช่ลงใหม่อีก
ไม่ทำใหม่
สองคนเป็นชื่อเขียว
ไม่ให้หัวแก๊งมา
แล้วก็เดี๋ยว
ทำ
เราก็รู้กันว่าต่อไปนี้ถ้าเผื่อมี
โอเค
ใครมาขึ้นใหม่ก็ starter ให้เขาสามสิบเนี่ยนะ
ไอ้โมจิไม่ต้องลบละ
เดี๋ยว
รับแก๊งใหม่
ผมไปเบิกรถให้แป๊บหนึงเดี๋ยวผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะแฟนมาแฟนมา
ทำเลย
อันนี้เราต้องทำประกาศอะไรต้อนลงต้อนรับอะไรมีปะ
ประกาศครับขอสักร้อย
คนในเมืองได้รู้
เออคุณแซนซอรบกวนหน่อยค่ะทักในเขียนในข้อความให้หน่อยว่าเพิ่มชื่อเขียวแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลของทั้งสองคนให้ซอสหน่อยค่ะ
จะหลอกเอาเบอร์เลย
มีแล้วค่ะ
อ่ะแฟนเดี๋ยวรับของที่บางก่อนละกันอ่ะเป็นสวัสดิการแก๊งใหม่แล้วกันนะ
ได้ทำทีละอย่างก็ได้ค่ะ
นี่ถือมาจากสภา
เออสามสิบห้าครับ
นะคนแก๊งได้รู้
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
อันนี้ ขอบคุณครับ อันนี้มันคืออะไรครับเนี่ยอันนี้
บางอธิบายวิธีใช้ให้หน่อย
ฟาร์มเหมือง ฟาร์มเหมือง auto
ผมครับผม
เป็น เป็น warp เข้าไป
มีใครทำประกาศตอนยินดีต้อนรับ ATENA ยัง
แล้วก็เลือก
ให้ทำไหม
เลเวล
ซ้อนทำเลยก็ได้ซ้อนทำใครก็ได้คนหนึ่งทำเลยอะ
โอเคค่ะ
ไอ้หลอด
ส่วนรถ
ให้พี่หน่อย
ส่วนรถนี่
ปังๆอลังการมา
พี่ระหว่างเรียกปลาทูกับ
เอ่อ
จะได้เป็นรถอะไรบ้างครับ
เอ่อจะมีห้าร้อยโลสามคัน วิชั่นหนึ่งคัน อันนี้จะเป็น ห้าร้อยโลนี่สามสิบวัน แล้วก็เดี๋ยวครบกำหนดก็เอามาคืนสภา แล้วก็วิชั่นสิบห้าวัน แล้วก็จะมีสองร้อยโลอีกหก
อะไรนะครับ
ติดแก๊งเลย
นอกจากไหนครับรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวสภาจัดให้ครับ
อ๋อโอเคฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวเตรียมเตรียมคนไว้เลยก็ได้ครับ
เจอคุยแล้วใช่ไหม
คุยแล้วค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะโอเค คุณแซนส่ง ชื่อนามสกุล เขียนเขียนข้อความว่าเพิ่มชื่อเขียวค่ะ ในข้อความซอสอะ
ไปเปลี่ยน
ของพี่มันเปลี่ยนยัง
ข้างนอกอะค่ะ
พี่โกย
ตรงกับชื่อในเมืองแค่นั้นเลย แต่ถ้าเรารู้สึกว่า
พี่แซนเบอร์อะไรพี่
เราไม่อยากใช้ออนไลน์แล้ว เราอยากใช้ใน stream เรา เสียตังค่ะ ห้าแสนเลยนะนามสกุล อ๋อไม่ได้ใช้แล้วใช่ไหมกดอันนี้เราเป็นแก๊งไหม
วิอันนี้อันนี้ใช่ใช่ใช่แชมป์หญิงล้วนป่ะครับนี่ขอขอขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม ขอขอลายเซ็นได้ไหมครับ
ตายคนพี่
อะไรนะครับ
อ่าเดี๋ยวขอเช็คบัตรหน่อยอ่ะ
มีครับมีเลขอะไรครับ
กูไอ้จิมเอาตีนวางบนหัวเองอ่ะ
แล้วก็เขียนว่าเพิ่มชื่อเขียวด้วย
และ โดนกดขี่ข่มเหง
กูเป็นเบี้ยล่างเหรอ
ใช่สิ
ธรรมดาค่าตำรวจมา
เดี๋ยวถ้าอัพรายชื่อเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้หน่อยนะครับ ถ้ามีใครผิดก็มาแจ้งได้นะ ถ้าชื่อผิดครับ
พี่แซนครับ
อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเหลือแต่รอรับรถครับคนอื่นกลับก่อนก็ได้ หรือว่าจะยังไงก็แล้วแต่
อ่าโอเคครับ
พี่แซนครับ
เอาว่าไงน้องว่าไง
ดูจากเสียงเองนะ
นี่ก็ได้ฮัน
ได้แล้วรถประมูลได้หมดแล้วนะครับ น่าจะได้ได้หมดแล้วได้หมดแล้วครับ
ได้กูพิซซ่า black truffle
โอ้โหไม่อยู่ในหัวเลยไม่ไม่อยากเลย
อร่อย อะไรนะ มีต่ำสุดก็สิบห้า
ไม่ต่างกัน
ของกูของของกูของกูมีสิบห้ามาคนหนึ่งแต่แต่สิบห้าน้องเคยเป็นหมอมาหลาย
สวัสดีครับพี่ต้า
สวัสดีครับเอาแล้ว
เป็นไงบ้างครับพี่
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินยังเนี่ย
ได้ได้ได้ยินเบาแต่ได้ยินแบ็คคนนี้แบ็ค
ของมันอีกแล้ว
อะไรพี่
แล้วถูกไหมอันนี้ต้นโล
นี่นี่นี่คนคนนี้คนนี้ชื่อแบ็คนะไม่อยากโดนเช็คบัตรตามที่ฟาร์มก็นี่รู้จักไว้นี่คนนี้
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ไม่ขนาดนั้นพี่
โอเค
วันนี้เกือบโดนใบพี่ต้า
เออนี่นี่นี่แก๊ง ATHENA แบ็คนี่แก๊ง ATHENA
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับฝากตัวด้วยครับ
ครับครับ
เอ่อรวบรวมคนหนึ่งรวบรวมไฟล์ตัวละครทั้งหมดที่มีตอนนี้ส่งให้พี่หน่อยนะ
ตอนนี้เลยเหรอพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ทั้งหมดที่มีตอนเนี้ยตอนเนี้ยเอาใจความหมายไหม
อ๋อ
คนที่มีไฟล์อะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาไปทำรูปลงเพจให้
อ่ะได้พี่ได้ได้ได้
แต่ถ้าสมมติที่ที่ใช้คำว่าตอนนี้กลัวเดี๋ยวไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะรับเพิ่มจะมีมาเพิ่มอีกมันที่ส่งไม่สิ้นไม่ไม่สิ้นสุดไง ก็เลยเอาเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้แค่คนตรงนี้ก่อน มันจะได้เสร็จเสร็จเขาได้ผลได้เลย
อืม
นั่นแหละรวบรวมหน่อยมีไฟล์ตัวละครทุกคน
เขาอยากได้ทุกคนเลยถูกไหม
ก็แล้วแต่ว่าใครอยากจะออกในรูปมั่งก็ได้อะไรเงี้ย
ได้ได้เดี๋ยวผมให้น้องๆส่งให้
เรียบร้อยไหมก๊อฟแก๊ปทางนี้เรียบร้อยไหม
อันนี้เดี๋ยวผมขอเราเรา
เจอรถรถได้กี่คันนะ
เป็นตัวแทนดีกว่าครับ หรือเราจะให้เป็นคนรับรถเลยก็คือรับรถห้าได้โลครับสามคันสามสิบวันวิชั่นรถเร็วหนึ่งคันครับ
มีห้าร้อยโล
สามคันครับ
ช่วงมีอะไรอัปเดตไหมพี่
สองร้อยสองร้อยโลหก
ไม่อยู่ไปซ้อมมา
ชั้นหนึ่ง
ให้สองคนนี้ไปก่อนก็ได้
อืม เยอะอยู่นะ ก็
อ่า เดี๋ยวผมต้องแจ้งแบบนี้
ของชิง
เดี๋ยวผมต้องแจ้งแบบนี้นะสองร้อยโล เดี๋ยวต้องมารับทีหลังนะครับ
เบอร์เบอร์เออเดี๋ยว
เพราะว่าอยู่
ส่งให้แบบ
ที่แอดมิน
หลักๆอ่ะหลักๆเอาแค่
ได้ยินผมไหม
หลักๆได้พี่มีเหรียญใหม่อ่ะเหรียญใหม่อ่ะเหรียญใหม่อ่ะ
ข้ามราคา
อย่างงั้นเราเราขึ้นรถเลยครับคน
ได้พี่ได้ได้
อ้าวพี่หาเบอร์แบงค์ไม่เจอเว้ย
เก้าหนึ่งเจ็ดห้าพี่ วันนี้เกือบโดนใบพี่ต้า
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีอะไรทำใช่ไหมหมอผมก็ไปทดสอบสังคมผมไปใส่หน้ากากลิงแล้วถือแฉลงแล้วทำอีโมดงัดที่นายกลงหัวเขาแจ้งใบผม ดีนายกตรวจว่าผมไม่ได้งัดจริงไม่งั้นโดนละ
เนี่ยโปรโมชั่นเหรียญ
เหรียญนี้คือ airdrop บ้านใช่ไหมพี่
ใช่ชิงธง
มีสองร้อยมีสองร้อยสามร้อยแลกเงินทองได้ด้วย
ลองดูโปรหนึ่งพันเดี๋ยวโหไม่ออกมาตีกันไม่รู้ว่าไงล่ะ เดี๋ยวลดราคา เดี๋ยวลดราคา
พี่
ฮะ
ชนะคือยังไงอ่ะ
หนึ่ง
ชนะคือได้สองร้อยอย่างนี้เหรอ
ชนะได้หนึ่งร้อยไม่ อันนี้คือโปรโมชั่นแรก ไอจืดไอจืดไม่แน่ใจ
ผมพูดถึงว่าเกมมันวัดยังไง ถ้าแพ้อะแพ้ไม่ได้
แพ้ได้ยี่สิบถึงห้าสิบแล้วแต่ว่าไปเอาธงมาปักตัวเองได้กี่ครั้ง
ผมชื่อเวลนะครับพี่เบอร์แปดสี่ศูนย์สี่ครับ
ขึ้น tier อะไรพี่
จะซิลก่อนเลย
อ๋ออุ้ยมาแล้ว
อ่า ใครจะเป็นคนรับอุ้ยคนรับห้าได้โลอีกคันหนึ่งครับ แล้วก็วิชั่น
ยัง vision อยู่เลยเหรอพี่
ปรับแล้วปรับแล้วปรับจูนแล้ว
ฮัลโหลครับ
ใช่นะ
รบกวนขอสภาทำสัญญาให้หน่อยครับ คนนึงพอดีติดสัญญา
vision นะนะปรับจูนแล้ว
ปรับแล้วปรับแล้วปรับแล้ว แต่ไม่รู้ดีมัน
แนะนำตัวอะไรก็ได้นะ
มันยังดีอยู่เหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้ไขให้เดี๋ยวแก้ไข
ที่น่าจะแบบอัปเดตรถแบบเป็นทุกทุก
หน่อยไป
คันอะไรเงี้ยก็ได้ให้เขาทำงานดำอะไรเงี้ย
หน่อยเปิด ต่อยไปก่อนเลย
ใหม่
แนะนำตัวออกไปข้างหน้าแนะนำตัว
ๆเดี๋ยวผมมาผมดูรถประมูลกัน
ทำไมแม่งมีแต่คนรัก
เจอนามสกุลเจอนามสกุลมาที่ไหนไปดีไปดีหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ ชื่อดักไก่เบซี่ครับ
อุ้ย
ต้องการเบอร์ครับไม่ได้ต้องการชื่อครับ
เฮ้ยเบอร์
บอกเบอร์ด้วยหน่อยบอกบอกเบอร์ด้วย
เบอร์ด้วยเหรอหกสองหนึ่งหกแปด
พี่ต้าสวัสดีครับ
ครับ
พี่เออพี่ต้าครับวันนี้ เอฟ ดี มีคนมาประชุมไหมครับ
คนหัวสีแดงครับ
มีมาประชุมไหมวะ
เออแป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวมาถามทางนี้ดีกว่า บังเหรอบังบังเหรอบัง
ได้